ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ หนึ่ง บาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
ออสการ์กับพี่หมูป่ายแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้นะแน่นอนบังอาจบังคับให้องค์ชายเปลี่ยนทรงผมเลยใช่นะเกมจบคนไม่จบเว้ยชอบเล่นนักใช่ไหมถึงตาเราเล่นบ้างแล้วล่ะไม่เอาไม่เอาปล่อยข้าเถอะข้าไม่อยากเล่นยิงแอปเปิ้ลนะถ้าหากไม่ใช่ว่าเจ้าเล่น Truth or Dare หรอกก็ข้ากับถังซานก็คงไม่เข้าใจผิดกันถึงขนาดนั้นหรอกไม่ต้องกลัวหรอกถังซานยิงมาได้เลยแล้วถ้าข้าทำหงจุนบาดเจ็บล่ะพวกเราเป็นพี่น้องกันมาตั้งหลายปีข้ารู้ฝีมือเจ้าดีเนอร์ท่านหลอดหมาหงจุนนะหนังเหนียวจะตายไปนะยิงมาได้เลยเสี่ยวซานพวกเจ้านี่มันชั่วร้ายจริงๆข้าเก็บเสี่ยวอูไปก่อนดีกว่านางจะได้ไม่ต้องเห็นฉากนองเลือดอีกเริ่มน่าตื่นเต้นขึ้นมาซะแล้วสิกล้วยหน่อยไหมไม่เอาล่ะข้ามีลูกอมแล้วเป็นเด็กดีมากเสี่ยวอูได้เวลากลับไปนอนแล้วล่ะเจ้ายังจะมาจูจีในสถานการณ์แบบนี้หรอกเหรอมีจิตสำนึกบ้างไหมเนี่ย ยังเพิ่มความรุนแรงได้มากกว่านี้อีกสินะวันนี้เวลานี้ปีนี้การทดสอบการทะลวงการป้องกันของผู้ใช้วิญญาณยุทธเลเวลห้าสิบเจ็ดเจ้าจะฆ่าข้าหรือไงอะไรล่ะข้าไม่ได้บอกว่าจะยิงแอปเปิลสักหน่อยข้าจะสู้กับเจ้าด้วยทุกอย่างที่มีเลยไม่เอาน่าอย่าโกรธไปเลยเจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วน่าไม่เป็นบ้าอะไรล่ะไหนบอกว่าถังซานแม่นนักแม่นหนาไงก็เขาแม่นจริงๆนี่นะถ้าถังซานไม่ยิงตรงนี้หรอกก็เจ้าคงลงไปนอนกับพื้นแล้วล่ะจ้าเอะอะไรกันนักหนาข้าก็แค่ลองพลังหน้าไม้ที่ปรับแต่งใหม่เท่านั้นเองเฮ้ยท่าทางที่มันอะไรกันสำหรับเจ้าข้าเป็นอะไรกันแน่จูชิงหิวน้ำไหมเราไปหาชาดื่มกันเถอะข้าอยากได้ชามะลิเบื่อดูตลกแล้วใช่ไหมลงลงข้านวดขาให้เองนะข้าเบื่อแล้วล่ะจากหมาหงจุนสู่หมาหัวเน่าพวกเพื่อนบ้าเฮ้ยแค่ห้าปีก็เปลี่ยนไปหมดเลยจะว่าไปแล้วทำไมจู่ๆถึงปรับแต่งหน้าไม้ล่ะหรือว่าจะเป็นเพราะสำนักวิญญาณยุทธงั้นเหรอใช่แล้วไอ้พวกสำนักวิญญาณยุทธพวกมันเล่นแรงก่อนงั้นข้าก็จะเล่นแรงบ้างข้าจะใช้หน้าไม้เทพเจ้าของเม่งเพื่อสร้างตระกูลขึ้นมานี่คือขั้นแรกของแผนการแต่น่าเสียดายที่การปรับแต่งมันไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะแถมข้าคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับตระกูลอื่นด้วยเขาคงไม่ยอมให้เจ้าเป็นผู้นำหรอกตระกูลของเราเองก็เก็บตัวอยู่ด้วย ตอนนี้ที่เราทำได้แค่ค่อยๆหาพวกพ้องที่แข็งแกร่งทีละคนล่ะนะ โด่งดังแบบนี้ไม่มีเส้นสายบ้างเลยหรือไงพวกเจ้าน่ะ ใช่แล้วล่ะหลงหลงข้าคิดไว้คนหนึ่งแล้วล่ะใต้หลงเขางั้นเหรอเจ้าโง่นั้นน่ะนะเพราะว่าตระกูลสายกำลังที่ใต้หลงอยู่ขึ้นตรงกับตระกูลฮาวเทียนนี่ก็เพื่อสร้างขุมพลังที่ใหญ่ที่สุดในทวีปหงจุนจะไปกับข้าทำไมต้องข้าล่ะข้ารู้สึกเหมือนจะโดนเจ้าทำร้ายเลยนะจะว่าไปแล้วเจ้าเล่นแพ้สามครั้งนี่นาเหลืออีกหนึ่งบทลงโทษนะไม่กี่วันต่อมาในเมืองเทียนเต่าเอาล่ะเราเดินทางมาถึงแล้วข้าว่ามันแปลกๆนะเจ้าบอกว่าจะไปหาตระกูลสายพลังใช่ไหมแล้วมาตระกูลสายป้องกันทำไมล่ะไม่ใช่มีแต่ตระกูลสายพลังหรอกนะที่สนับสนุนฮาวเทียนนะตระกูลที่สนับสนุนมีทั้งหมดสี่ตระกูลตระกูลสายป้องกันนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างหน้าไม้ได้จำนวนมากข้าจะได้แบ่งมาให้พวกเขาใช้ยังไงล่ะให้ไปเปล่าๆเลยเหรอข้าไม่เก็ตแฮะเจ้านี่ชอบเก็บความลับซะจริงนะมาเลยมาเลยฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ลิงเฒ่าใต้ฐานเราไม่ได้เจอกันนานนะพี่น้องของข้าวันนี้เรามาดื่มกันให้ล้มไปเลยผู้นำตระกูลสายป้องกันหนีเจี้ยคิดว่าข้ากลัวเจ้าหรือยังไงกันเจ้าและเท่าหนีเจี้ยผู้นำตระกูลสายพลังใต้ฐานใครก็ได้ไปเอาเหล้ามาทีเอาชามมาด้วยฮ่าฮ่าชามเชิมอะไรกันไม่ต้องใช้หรอกหมดไห ฮ่าฮ่าฮ่ามันยอดมากเหล้าพวกนี้มันเยี่ยมจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าดูสิว่ากินถึงไหนแล้วเจ้าหนูใต้หลงพอดีข้าไม่สันทัดเรื่องแอลกอฮอล์นะครับท่านปู่หนีอย่ามาหลอกแหลกเหล้าแค่นี้ยังไม่ไหวอีกเหรอเจ้าเป็นแชมป์เมื่อห้าปีก่อนได้ยังไงกันฮะปู่เจ้าโม้ให้ข้าฟังมาหลายปีแล้วเนี่ยเออท่านปู่ช่วยข้าด้วยนั่นนะเพราะว่าความแข็งแกร่งของนายน้อยต่างหากล่ะครับข้าก็แค่ตัวสำรอง <coughs> นายน้อยอะไรนะเราสี่ตระกูลถูกฮาวเทียนทิ้งมาตั้งยี่สิบปีแล้วเจ้าจะไปหาเจ้านายใหม่มาจากไหนฮะเลิกพูดมั่วๆสักทีไอ้หนูมีที่ไหนล่ะนายน้อยน่ะ แต่ข้าทำไมก็ท่านปู่ไม่ใช่หรอที่บอกข้าเรื่องนายน้อยเองนะ พอดีทีมเขามีคนชื่อนายน้อยนะถึงข้าจะใจดีแต่ข้าไม่ได้โง่นะเจ้าลิงเฒ่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เจ้าหมายความว่าไงนะเรื่องตระกูลสายป้องกันกับเรื่องสี่ตระกูลสนับสนุนอะไรนั่นนะรายงานผู้อาวุโสมีคนมาขอเข้าพบครับใครมากันถ้าเป็นพวกสำนักวิญญาณยุทธหรอกก็ไล่กลับไปเลยเขาบอกว่าเขาชื่อถังซานครับนายน้อยท่านพ่อบอกว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วตอนที่ฮาวเทียนแข็งแกร่งมากๆนะมีขุมพลังมากมายที่รอดตายเพราะว่าฮาวเทียนนะและที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาพวกนั้นก็คือพลังป้องกันทำลายและความเร็วสี่ตระกูลนี้แหละพวกเขาทั้งสี่ล้วนแล้วอยู่ในระดับแนวหน้าของสายพลังที่ตัวเองอยู่น่าเศร้าที่หลังจากที่ฮาวเทียนหลบซ่อนเขาทอดทิ้งผู้ติดตามไปทั้งหมดจนกระทั่งสี่ตระกูลเกือบโดนล้างบางแต่โชคดีที่พวกเขาสามารถปกป้องตัวเองได้และฝังความเกลียดแค้นของฮาวเทียนลึกลงไปในจิตใจ พวกเขาเกลียดสำนักวิญญาณยุทธที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์และเกลียดฮาวเทียนที่ละทิ้งพวกเขาไปในตอนนี้นั้นนอกจากตระกูลสายพลังอีกสามตระกูลล้วนเกลียดชังฮาวเทียนกันทั้งนั้นพวกเขาคงอยากจะบดขยี้กระดูกของเราแน่ๆอ๋อพาข้ามาฆ่าตัวตายที่นี่เองสินะแต่ไม่เป็นไรด้วยพลังของข้าตอนนี้มาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะโดนหักกระดูกงั้นหรอหรอข้าก็นึกว่าเจ้าจะกลัวระดับต้าหลัวซะอีกนะราชทินานามพรหมยุทธ์งั้นหรอน้องสารเจ้าหล่อและใจดำขึ้นมากเลยนะข้าล้อเล่นนะเจ้าอยู่ห่างข้าก่อนละกันถ้าไม่อยากเจ็บตัวล่ะก็นะ นั่นไงมาโน่นแล้วนายน้อยข้าคิดถึงท่านเหลือเกินหงตุ่นระวัง เราพ่อลวงตา เจ้าคือขยะจากตระกูลถังงั้นเหรอบอกชื่อเต็มเจ้ามาซะแล้วข้าจะไม่ทำลายศพเจ้าตระกูลป้องกันหลักผู้นำหนีเจียวิญญาณยุทธแรดระดับราชทินานามพรหมยุทธเลเวลแปดสิบหกลูกชายเจ้าสวรรค์ถังฮาวข้าคือถังซานฮ่าฮ่าฮ่าดีมากดีมากสกุลถังงั้นเหรอวันนี้ข้าจะควักสมองเจ้าออกมาซะจะได้เอามาแก้มเหล้าซะเลย ช้าก่อนและเท่าใต้ฐานอย่าคิดว่าข้าจะโง่เหมือนลิงนะถังซานคือนายน้อยที่หลานชายเจ้าพูดถึงใช่ไหมถ้าเจ้าคิดจะทำร้ายนายน้อยข้าจำเป็นจะต้องหยุดเจ้าหนีเจียถ้าเช่นนั้นข้าจะจัดการเจ้าด้วยละกัน นายน้อยที่นี่อันตรายรีบไปเร็วเข้าขอบคุณที่ห่วงนะผู้อาวุโสดูแลตัวเองด้วยข้าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวข้าเองอย่าบอกนะว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อโดนกระทืบนะถูกต้องที่ผู้อาวุโสละทิ้งสี่ตระกูลไปนั้นเป็นผลพวงจากการกระทำของพ่อข้าดังนั้นลูกชายคนนี้จะชำระหนี้ให้ท่านพ่อเองเพื่อความถูกต้อง สำหรับความเกลียดชังในวันนั้นถังซานผู้นี้ขอรับการโจมตีจากผู้อาวุโสนี่ทั้งหมดสามกระบวนท่าครับอย่านะครับนายน้อยถ้าหากข้ามีชีวิตรอดข้ามีเรื่องอยากให้ผู้อาวุโสนี่ช่วยณอาณาจักรเทียนเต่าโรงเรียนเช็คข้าคิดเรื่องการเคลื่อนไหวของถังซานมาตลอดหลายวันนี้ต่อให้ตระกูลสายพลังหลักเห็นด้วยแต่พวกเขาก็มีกันแค่สองร้อยเท่านั้นยังห่างไกลกับที่จะไปต่อกรกับสำนักวิญญาณยุทธอยู่มากแถมถังซานยังคิดจะสร้างหน้าหมายจำนวนมากอีกจะสร้างมันไปทำไมล่ะทุกสิ่งในชีวิตนี้ข้าได้มาจากนิกายถังถึงแม้ข้าจะจากที่นั่นมามากกว่ายี่สิบปีแล้วก็ตามแต่ความปรารถนาลึกๆในใจข้าที่จะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นได้นั้นหากข้ารอดตายจากเงื้อมือของผู้อาวุโสหนีเจียข้าอยากจะรวมสี่ตระกูลเข้าด้วยกันสร้างนิกายถังขึ้นมาใหม่